สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีครับทุกคน สวัสดีกับเช้าวันอาทิตย์นะครับผมวันนี้น้าต่อกับน้องครีม มาเที่ยวทะเลอีกแล้วนะครับ HOT POT ชาบูซุปนะครับผมน้าต่อไม่เคยกินนี่ครั้งแรกที่จะลองกินดูนะครับ ขอบคุณค่ะโอ้ย แต่ไม่สวยเลยจ้า จริงว่าจะไปซื้อผักชีมาใส่ด้วยสักหน่อยน่าจะอร่อยนะ เติมซอสเข้าไปครับผม เติมน้ำเข้าไปในปริมาณที่เราต้องการนะครับ
พี่บอกขอกินอ่าน
เติมน้ำลงไปในซองที่ให้ความร้อนนะครับผม
ไม่ทันแล้ว โอ้อยากเติมจัง
อ๋อ มันเดือดอยู่เดือดแล้วลูก นี่มันเดือดแล้ว นี่ครับ เดือดแล้ว ปิดไว้สักครู่ก่อนนะครับผม แล้วค่อยมาดูว่าสุกหรือยัง ฝา ทิ้งไว้สัก
ดูที่ทำตัวอะไรสิตอนนี้
5 นาทีนะครับผม 1 2 3 ตะแต
ว้า ว ขอลองชิมหน่อยสิคะ
ได้ค่ะ ดูนะครับ มันทำให้สุกได้นะ แต่ว่าเส้นมันก็ยัง ไม่นิ่มเท่าไหร่ ไม่รู้ น้าต่อทำผิดวิธีหรือเปล่า
ป๊าป๊าชิมทาง
โอเคครับเพื่อนๆ เสร็จแล้ว ร้อนที่ก้นมันนะครับ ก้นกระทะ จะชิมให้ดู สำหรับน้าต่อมันขาดพริกป่นนะครับ
ป๊าป๊าคะ
รสชาติแบบออก เกาหลีเกาหลีนะครับ เหมาะกับหน้าตาน้าต่อเลย
ไข่มุกรอบนี้หน่อย
ไปกินก่อนนะ
อยากลองชิมบ้าง
ชิมไหม มาแล้ว
เยอะเลยนะ
ชิม
ไม่ชอบแบบนี้อ่ะ
ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบงั้นป้ากินแล้วนะ
มาเลย
ก็ได้นะครับผม แต่เป็นซองมาพกมานะครับผม ปริมาณ คนเดียวก็อิ่มครับผม เผ็ดอย่างว่านะ น้าต่อชอบแบบต้องมีรสเผ็ดสักหน่อยนะครับผม
อ่าฮ่า ไหลเยอะสุด ให้อ่าน
ตรงนี้น่าจะเป็นเต้าหู้นะครับผม ไม่ใช่เห็ด แต่ถ้าหิวจริงนะครับ ต้องสอง
เอาอาหารถ้าปาร์ตี้เสร็จแล้วป๊าป๊าพาไปเล่นนะ
เล่นที่ไหนลูก
เล่นกับที่ตรงนี้อ่ะ ชอบภาษาประสงอะไรอ่ะ
ได้ค่ะ เอาที่ตักมาหรือเปล่า
เอามาแล้ว
หมดแล้ว หมดเร็วอ่ะ ต้องสองซองนะครับ โอเค งั้นต้องสวัสดีกราบลาเพื่อนๆ พี่น้องๆ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมกับคลิปวันนี้ มาลองกินดู ไปดูน้ำกันหน่อย โอ้ยวันนี้น้ำขึ้นสูงมากเลยครับผม เวลานี้
คราวหลังอาจจะถึง
7:30
คราวหลังอาจจะถึงนี่ก็ได้นะคะ
ใช่ มาดูแล้ว ยังไงวันนี้คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนขอบคุณมากครับ
โอ้
<laughs> ขาหนูสั่นดูสิคะ
ฮะ
ขาหนูสั่นดู
โอ
พัดลมกางเก้ง
สวย
ลงไปสิ